อืม
เอ้ยเพื่อนมันมาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ยิงบ่ได้
มันขึ้นไม่ได้แล้ว มันมา ขึ้นไม่ได้มันขึ้นช้าพี่มันต้องยิงก่อนเมื่อกี้ มาตัวหนึ่งพี่ข้างหน้า
หมดเลยไหม
หมดหมดหมด
ที่ตัวเข้าไกลตัวเข้าไกล
อืม อืม สามตัว
อืม อย่างชอบ
พี่คนละที่
โคตรเจ็บเลยใช่ไหมนัดเดียว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใช่ไหมเดินเลยเดินเลย
หมดหมดหมด
โอ้โหโคตรเท่อะ มันปั๊มยาอยู่ หมดเต้ไปเด
Watch out!
โอ้เห็นแล้วเพื่อน โคตรเจ็บเลยใช่ไหมขึ้นรถ
หืม
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไหน
เชื่อใจเพ่เพ่จะพาไปตับมัน มาอยู่ในโมงนี่แหละตัวนึง
พี่ทำอะไรขอบ
เย้
มันเจ็บแล้วเพื่อน
หมูค่ะเกือบตาย
คอยให้กำลังใจตามระเบียบ
มันโยนระเบิดดัก
หลายตี้ยังวะ
เหลือซ้ายเหลือซ้ายตัวนึง
รอด้วยกำลังวิ่งไปแล้ว
อยู่ไหนวะซ้ายตัวนึง อ๋อ
นอน โอ้โหมันนอนแบบนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เอามันคนละตี้เหรอ
เออวิ่งไปแล้ววะ
โลกสองแล้วนี่พี่
อ้าวหมด อ๋อหมด
มีตัวก็สองนัดเอง
เดินวัดได้บ่นะ เดี๋ยวเฮ้ยระวัง
Awesome.
ไอ้เหี้ยแม่งผมจั่วโดนเยอะอยู่นะเมื่อกี้